สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ เอ่อ นอกสถานที่ค่ะทุกคนวันนี้มีโอกาสได้มาส่งกิ่งลูกค้านะคะ ที่จังหวัดจันทบุรีเนาะจังหวัดจันทบุรีค่ะ กิ่งของเราก็เอาวันนี้มาส่งอยู่ที่รวมๆแล้วก็แปดสิบกิ่งนะคะแปดสิบกิ่งเนาะมาส่งที่ที่ไร่ พี่เขานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ ทำความรู้จักนะคะ มาทำความรู้จักกับพี่เขาหน่อยนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่วิ
ค่ะ
อ่า พี่วิมีพื้นที่กี่ไร่อะคะที่นี่
อ่าตรงนี้ยี่สิบไร่ค่ะ
ยี่สิบไร่ใช่ไหมคะ
ยี่สิบกว่า
อ๋อ
กว่าแต่ไม่
คือตั้งใจจะปลูกปลูกอะไรบ้างคะตั้งใจจะปลูก
น่าจะ จะปลูกมะนาวแล้วก็ทุเรียนค่ะ
อืม
หลักๆก็มะนาวทุเรียน
แล้วก็คือสอบถามนิดนึงเนี่ยเจาะเลยนะว่า อ่าเพราะเหตุเหตุผลค่ะที่อ่าชอบสายพันธุ์แป้นทวายโคตรดกกาญจนบุรีเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อ่าตรงไหนคะตรงไหนคะ
คือหนึ่งอ่าที่ดูที่ดูนะคะแต่เราก็ยังไม่ได้แบบ
ทดลองปลูกจริงๆอ่าค่ะ
เนี่ยทดลองจริงๆ คือดูในเนี่ยคือหนึ่งดกแล้วก็
ค่ะ
คือเขาจะต้านทานโรค
อ่าค่ะ
ค่ะแล้วก็น้ำเยอะ
อืมใช่ใช่ใช่ค่ะ
ประมาณนี้
ลูกใหญ่เปลือกบางน้ำเยอะ
ค่ะ
ค่ะผลเขาเนาะ อ่าแล้วก็โตเร็วทนโรคออกลูกตลอดทั้งปีใช่ค่ะ
ใช่ ค่ะประมาณนั้นก็เลยอยากอยากอยากทดลองดู
ค่ะ เห็นเอ่อตอนแรกที่คุยกันพี่สั่งเป็นสี่ร้อยกิ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ
สี่ร้อยกิ่ง
แต่ทีเนี้ยคือเราต้องทดลองก่อนแต่ตอนเนี้ยคือระบบน้ำยังไม่พร้อมก็เลยเอามาแค่นี้ก่อน
ใช่ ดีค่ะถูกเลย อืม ดีค่ะโอเค
ค่ะ
อนาคตก็คงได้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอ่อสั่งเพิ่มเนาะโอเคทดลองปลูกดูก่อนค่ะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวให้พี่วิพาชมไร่หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
ได้เนาะ
ค่ะ <laughs> เชิญค่ะ
โอเค โอ้ที่ตรงนี้ก็คือเอ่อยี่สิบไร่ใช่ไหมคะพี่ยี่สิบไร่
ค่ะยี่ยี่สิบกว่าประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามไร่ประมาณ
อ๋อแล้วก็ขุดบ่ออันนี้
ค่ะอันนี้คือบ่อเลี้ยงปลา
เลี้ยงปลาเหรอคะตั้งใจจะเลี้ยงปลาอ๋อ
ค่ะ
โอเค นี่มีปลาแล้วด้วยอ่ะ
มีค่ะปลาดุกลงปลาดุกไปละ แต่อีกแปลงหนึ่งคืออยู่ฝั่งโน้นค่ะตรงโน้นก็ยี่สิบกว่าไร่เราก็ลงไป
อ๋อ
ตรง
อันนี้ก็คือทุเรียนใช่ไหมคะหรือว่ามะนาวตรงนี้
อันนี้มะนาวค่ะ
มะนาวแล้วใช่ปะอ๋อ
มะนาวแล้วเนี่ยกำลังจะปลูกทุเรียน
อ๋อทุเรียนเนี่ยค่ะแปลงนี้
วันนี้วันพืชเนาะ
ทุเรียน
ค่ะ เนี่ยก็คือจะคือจะปลูกระหว่างกลางมะนาวกับทุเรียน
อืมดีค่ะอย่างเงี้ย
ค่ะทุเรียนจะปลูกบนโคก
มะนาวจะได้ผลก่อนมะนาวจะได้ผลผลก่อนผลผลิตก่อน
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ที่ปลูกไว้ก็เริ่มแบบ มีลูกเหมือนมีลูกมากับต้นแล้วอะ
ใช่ใช่ใช่ของของเราก็มีนะคะมีลูกติดอยู่ด้วยแต่ก็คือแนะนำพี่วิก่อนว่าตัดทิ้งไปเลยค่ะ
ค่ะ
เราไม่ต้องเสียดายตัดทิ้งไปแล้วก็
อืม
ทิ้งไว้แค่สี่เดือน ถ้าเป็นไซส์ใหญ่นะสี่เดือนจะเห็นพุ่มใหญ่ละ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไซส์เล็กขอแปดเดือนค่ะแปดเดือนค่อยปล่อยลูกนะคะ ส่วนไซส์ใหญ่ก็ห้าเดือนห้าเดือนแบบปล่อยลูกได้อ๋อมะนาวพันธุ์นี้นะคะ
ค่ะ
ทุกๆสองเดือนจะเห็นดอก จะเห็นดอกนะคะ แนะนำให้พี่วิตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องเสียดาย
อ๋อถ้าสองสองเดือนคือเราตัดทิ้ง
ถ้าถ้ามันมีดอกมามันเอ่อตามระบบของเขานะ ก็คือแตกยอด แตกยอดก่อน แล้วดอกจะตามมานะคะ
ค่ะ
แนะนำว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งไปไว้ เพราะเข้าใจว่าพื้นที่จันทบุรีเนี่ยค่ะปุ๋ยก็ถึง
อืม
ปุ๋ยถึง
ค่ะมันมันต้องให้
ใช่
ให้ปุ๋ยให้น้ำทุเรียนตลอด
แล้วมันจะงามไวด้วย งามไวนะคะ
ค่ะ
ก็เลยแนะนำว่าช่วงหนึ่งถึงถ้าเป็นไซส์ใหญ่หนึ่งถึงสี่เดือน ตัดทิ้งไปก่อน ไซส์เล็กหนึ่งถึงแปดเดือนหนึ่งถึงเจ็ดเดือน ตัดทิ้งไปก่อนนะคะ พอเริ่มไซส์ใหญ่ห้าเดือนไว้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนไซส์เล็กแปดเดือนไว้ได้ค่ะ
ค่ะ
ไว้ได้ก็ติดติดลูกอ่าถ้า คือถ้าที่ไร่นะเขาจะปล่อยไปตามธรรมชาติ ปล่อยไปตามธรรมชาติอ่ะมันจะติดทุกๆสองเดือนอย่างนั้นแหละแต่ที่เนี้ยเข้าใจเลยว่า
อืม
ถึงปุ๋ยถึงปุ๋ยถึง
ค่ะแต่ที่หลักๆจริงๆมะนาวต้องใส่ปุ๋ยสูตรไหนคะ
อ่าเคมีนะ จะบอกว่าดูแลเหมือนทุเรียนเลยค่ะ ดูแลเหมือนทุเรียนเลย ถ้าคือที่ไร่ยังไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าที่เนี่ยภาคภาคตะวันออกภาคใต้เนี่ย จะไม่เคยบอกลูกค้าเลยนะว่าใช้ปุ๋ยอะไรเนาะเพราะว่าลูกค้าจะเก่งกว่าเราด้วยค่ะ จะเก่งเพราะว่า
อืมอืม
ดูแลเหมือนทุเรียนเลย แต่เขาจะง่ายกว่า
อืม
พันธุ์นี้ไม่มีแคนเกอร์นะคะ มีแต่มีน้อย
ค่ะ
เอ่อถ้าไปเปรียบเดี๋ยวเดี๋ยวลองปลูกเปรียบเทียบดูจะเห็นชัดความชัดเจน
ค่ะที่ที่ไม่ที่ศึกษาดูเห็นเขาบอกว่ามันแบบต้านทานโรคพวกแคนเกอร์อะไรจะไม่ค่อยเจอ
ใช่ ทนโรค เจอแต่เจอน้อยจะมาช่วงฤดูฝนนี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าที่ไร่จะทำเนาะก็คือตัดใบทิ้ง ตัดกิ่งทิ้ง แต่งกิ่งให้โล่งโปร่งนะคะ
ค่ะ
เนี่ยปลูกปกติค่ะ แต่งกิ่งให้โล่งโปร่งอ่าถ้าหวังผลแต่งถ้ามีกิ่งกระโดงตัดทิ้งไปเลยค่ะ ถ้าขายผลเนาะตั้งใจจะขายผลนะคะ
ค่ะ
มีกิ่งกระโดงก็คือกิ่งกิ่งใหม่ที่มันแตกพุ่งมา ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องเอาไว้เอากิ่งกิ่งแขนเก็บไว้
ตรง ปลายอะเหรอ ออกจากข้าง
อ่า กิ่งกระโดงเนี่ยมันจะมันจะเหมือนสมมติเรามีกิ่งกิ่งกิ่งต้นเก่าเขาอยู่เนาะมันจะพุ่งออกมาเงี้ยพุ่งตรงๆเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
คือเป็นเป็นกิ่งยอดกิ่งใหม่อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอปลูกไปจะเห็นชัดเจนว่ากิ่งกระโดงมันเป็นแบบไหนเนาะตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องเก็บไว้ค่ะนั่นแหละ
ค่ะ อืม
มันจะเป็นตัวที่ดูดสารอาหารสิ้นเปลืองนะคะ
อ๋อจำไว้นะไอ้ที่มันแตกขึ้นใหม่
<laughs> โทรถามได้
ไม่ไม่ใช่ออกข้าง
เดี๋ยวโทรถามพี่ได้เรื่อยๆแต่ถ้าสำหรับตอนน่ะเขาชอบ
<laughs> คนทำต้องถามคนทำ อ๋
อย่างอย่าง
อ
ที่ไร่หนูเนี่ยค่ะ จะชอบกิ่งกระโดง เพราะว่ากิ่งกระโดงเอามาปลูกเนี่ย ต้นเขาจะแข็งแรงแล้วก็เป็นพุ่มเขาจะแตกสามร้อยหกสิบองศาตามตาทุกตาค่ะ
ค่ะ
จะแตกสวยนะ
ค่ะ
แต่ระยะเวลาการออกผลนะจะช้ากว่ากิ่งแขนแค่นั้นแหละค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่วิมากๆนะคะที่
อืมค่ะ
ไว้วางใจไร่เราเนาะก็โอกาสหน้าก็คง อาอาจจะได้มาเยี่ยมเยียนพี่วิอยู่เรื่อยๆค่ะอาจจะปีละครั้งเนาะพี่วิจะขอ
ค่ะ ค่ะ
ไร่เราขออนุญาตเข้ามา พูดคุยกับพี่วิอีกเนาะอีกอีกปีละครั้งนะคะโอเคค่ะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับชมเนาะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ไว้โอกาสหน้านะก็ไปเจอเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่วิด้วยนะคะ
ค่ะ นะคะ